นายกก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้ทำเพื่อให้ทหารเข้ามา แต่ปรากฏว่าคำพูดนี้จะดูเหมือนว่าขัดกับที่หม่อมอุ๋ยเปิดเผยไว้ก่อนหน้านี้คุณสุชาดา ที่เขาบอกว่าทหารเนี่ยแหละคือกลไกในการขับเคลื่อน
ค่ะ
รวมถึงกรรมาธิการวิสามัญที่พิจารณากฎหมายนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นทหารทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ล่าความจริงของเราจัดหนักจัดเต็มให้คุณผู้ชมนะคะ พาไปย้อนดูที่มาที่ไปของการนำเนื้อหาการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาตินี้ ไปบรรจุไว้ในร่างพรบปิโตรเลียม ใครเป็นฝ่ายหนุน ใครเป็นฝ่ายค้าน แต่ละฝ่ายมีเหตุผลยังไงบ้าง ติดตามพร้อมๆกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ปมขุมทรัพย์พลังงานไทยกลับมาเป็นประเด็นร้อนแรงอีกครั้ง
และหนทางที่จะ
เมื่อหม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล
ยับ ความไม่ชอบมาพากลนี้ได้
อดีตรองนายกรัฐมนตรีออกแถลงการเรียกร้องให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติตัดเนื้อหาการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติออกจากร่างพรบปิโตรเลียมที่จะมีการเสนอให้สนช.พิจารณาในวาระที่สองและสามวันที่สามสิบมีนาคมนี้
ก็มีทางเดียวคือ ต้องให้สมาชิกสภานิติบัญญัติ
หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรระบุว่าการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเป็นความพยายามของคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการเข้ามามีอำนาจเหนือแหล่งพลังงานและกิจการพลังงานของชาติ
ก็ระมัดระวัง จะไปทำอะไร เพราะว่าหากเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงก็จะมีผลเสียต่อประเทศชาติเป็นอย่างมาก ชนิดที่ว่าจะชนิดที่ว่าจะแก้กลับได้ยาก และเรื่องนั้นก็คือความพยายามของคนกลุ่มหนึ่ง ที่เช่าที่จะเข้ามากุมอำนาจหรือเหนือแหล่งพลังงาน และกิจการพลังงานของชาติ
หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรยังทิ้งปมว่าเคยเห็นข้อความในร่างที่มีผู้เตรียมการเพื่อจัดตั้งบรรษัทว่า
เพราะว่าหากเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงก็จะมีผลเสียต่อประเทศชาติเป็นอย่างมาก ชนิดที่ว่า
ในระยะเริ่มต้นของการดำเนินงานให้กรมพลังงานทหารเป็นหน่วยงานที่บริหารบรรษัทน้ำมันแห่งชาติไปก่อน
ชนิดที่ว่าจะแก้
ร่างพรบปิโตรเลียมผ่านความเห็นชอบจากครม.เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสนช.มีมติรับหลักการวาระแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้งนั้นไม่มีเนื้อหาใดๆที่เกี่ยวกับการตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเลย แต่ในชั้นการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญกลับปรากฏว่ามีการเพิ่มมาตรา สิบทับหนึ่ง ที่ระบุว่าให้มีการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเมื่อมีความพร้อม จากนั้นคณะกรรมาธิการเสนอรายงานการพิจารณาร่างพรบปิโตรเลียมที่ขอเพิ่มเนื้อหาการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติไปให้ครม.รับทราบและ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครม.ได้ปรึกษาหารือกันเรื่องนี้และให้กระทรวงพลังงานรับข้อเสนอของคณะกรรมาธิการไปพิจารณาต่อมา เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครม.มีมติเห็นชอบการเพิ่มเนื้อหาเรื่องการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติไว้ในร่างพรบปิโตรเลียมพร้อมทั้งมีมติให้มีการศึกษาและให้มีการจัดตั้งเมื่อมีความพร้อม ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาข้อเสนอการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเป็นหนึ่งในปมขัดแย้งระหว่างกลุ่มที่เคลื่อนไหวด้านพลังงานสองกลุ่มคือกลุ่มปฏิรูปพลังงานเพื่อความยั่งยืนที่ก่อตั้งโดยนายปิยสวัสดิ์อมรนันท์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกลุ่มอดีตข้าราชการสายพลังงานและนักวิชาการด้านพลังงาน ส่วนอีกกลุ่มคือเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยหรือคปภ.มีแกนนำคนสำคัญเช่นนาวาตรีประสงค์จุนสิริรสนาโตสิตระกูลอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ โดยกลุ่มปฏิรูปพลังงานเพื่อความยั่งยืนซึ่งถูกโจมตีว่าเป็นสายทุนนิยมพลังงานผูกขาดมีแนวคิดคัดค้านการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติชัดเจนเพราะองค์กรดังกล่าวจะเป็นทั้ง regulator และ operator ในคราวเดียวกันทำให้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการควบคุมกิจการพลังงานของรัฐที่มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าแสนล้านบาท ขณะเดียวกันการจัดองค์กรที่ซับซ้อนทำให้ยากต่อการตรวจสอบและเปิดช่องให้มีการทุจริตมีการยกตัวอย่างเปโตรนัสบริษัทน้ำมันแห่งชาติของมาเลเซียที่ขึ้นตรงต่อนายกมาเลเซียและนายกมาเลเซียคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าถึงบัญชีและรายงานของผู้ตรวจสอบภายใน อีกทั้งหากมีการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเพิ่มมาอีกก็จะทำหน้าที่ซ้ำซ้อนกับกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติที่มีหน้าที่บริหารจัดการในการให้สัมปทานการสำรวจการผลิตปิโตรเลียมอยู่แล้ว ขณะที่กลุ่มเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยซึ่งมักถูกโจมตีว่าเป็นกลุ่มพลังงานสายชาตินิยมที่ฝืนกลไกตลาดเป็นกลุ่มที่ผลักดันแนวคิดการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติมาตั้งแต่ต้นเพราะจะทำให้คนไทยได้ใช้น้ำมันและก๊าซที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติในราคาที่เป็นธรรมไม่ใช่ให้ราคาถูกควบคุมโดยบริษัทที่มุ่งสร้างกำไรให้กับผู้ถือหุ้นเช่นบริษัทปตท.จำกัดมหาชน นอกจากนี้บรรษัทน้ำมันแห่งชาติซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐในการบริหารจัดการทรัพยากรปิโตรเลียมทั้งการสำรวจผลิตหรือจ้างเอกชนรายอื่นๆมาผลิตปิโตรเลียมจะทำให้รัฐบาลและประชาชนมีข้อมูลว่าทรัพยากรปิโตรเลียมของประเทศมีมากน้อยเพียงใด ปมร้อนการตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติมีทั้งฝ่ายหนุนและฝ่ายค้านจึงต้องติดตามต่อไปว่าสมาชิกสนช.ที่แต่งตั้งโดยรัฐบาลคสช.จะโหวตไปในทิศทางใดทีมข่าวล่าความจริง นาว ยี่สิบหก รายงาน
นี่คือที่มาที่ไปนะคะของการจัดตั้งบรรษัท ผลิตน้ำมันแห่งชาติคราวนี้สรุปกันให้เห็นชัดๆคุณผู้ชมมีทั้งฝ่ายคัดค้านแล้วก็ฝ่ายหนุนใช่ไหมคะเหตุผลของแต่ละฝ่ายเราย่อมาให้คุณผู้ชมเห็นค่ะเดี๋ยวดูตามภาพนี้เลยนะคะว่าเหตุผลของแต่ละฝ่ายนั้นเป็นยังไงเริ่มที่ฝ่ายคัดค้านก่อนคัดค้านโดยกลุ่มปฏิรูปพลังงานเพื่อความยั่งยืนเขาบอกว่าเขาออกแถลงการว่านี่เป็นการสอดไส้และผิดกระบวนการนิติบัญญัติค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือไม่อนุญาตให้นอกเหนือไปจากหลักการนะคะขณะที่อีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมดูฝ่ายที่เขาหนุนก็คือเครือข่ายปฏิรูปพลังงานไทย
ค่ะ
การจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติทำให้เอกชนได้สิทธิ์สัมปทานและได้ราคาที่เป็นธรรมด้วย
เพราะฉะนั้น พอยต์สำคัญที่ออกมาคัดค้านแล้วก็ถกเถียงกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือประเด็นของการสอดไส้ในมาตรา สิบทับหนึ่งนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ที่มีการบอกว่าเนี่ยสอดไส้แน่นอน
ค่ะแต่ถ้าเราย้อนดูที่มาที่ไปนะคุณผู้ชมเดิมทีแล้วร่างพรบที่ผ่านการพิจารณาของสนชรายงานระบุเอาไว้ชัดเจนว่าในวาระแรกไม่ได้มีเรื่องของการตั้งบรรษัทน้ำมันเลยแต่กลับมาที่คณะกรรมาธิการวิสามัญที่เสนอให้เพิ่มมาตรา
ค่ะ ค่ะ
สิบทับหนึ่ง เข้าไปตรงนี้นี่แหละค่ะก็มีการส่งรายงานกลับไปที่ครม.และที่ประชุมครม.ก็อนุมัติด้วย
ค่ะ ที่ประชุมครม.อนุมัติแล้วหลังจากนี้นะคะสรุปได้เลยว่าก็คงต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้วล่ะค่ะต้องไปอธิบายให้ฝ่ายคัดค้านเนี่ยเข้าใจจะเอาเหตุผลอะไรไปอธิบายก็ขอให้เป็นไปในแบบที่เข้าใจตรงกันในฐานะที่รัฐนะคะรับรู้กระบวนการนี้มาตลอด
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องติดตามนะคะการประชุมของสนชค่ะจะมีการพิจารณาให้ผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้สองวาระรวดในวันที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ